ครับสวัสดีครับคลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับของวันที่ยี่สิบห้านะครับให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับเลขวิ่งเลขรูดก็คือศูนย์กับหกนะครับตัวจับคู่ก็มีนะครับอันนี้เป็นชุดเจาะนะครับ อืม อันนี้เป็นชุดกันนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ วันนี้น้อยหน่อย <laughs> เมื่อวานหลุดหลุดลุยเลย <laughs> เดี๋ยวให้ทวนเมื่อวานหน่อยครับเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย อ่า อ่า อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ อ่านี่ของเมื่อวานนี้ครับคาดไม่ถึงจริงๆอ่ะที่ผมบอก ห้าสิบห้าสิบของวันนี้ <laughs> ของวันที่ยี่สิบสี่นะครับกดสองตัววิ่งตัวรูดไม่เข้าเลยก็ยอมรับครับว่าหลุด <laughs> เป็นธรรมดาครับ อ่ะอ่าเราก็มาดูต่อนะครับของวันนี้ของวันนี้ก็มีอ่าวิ่งรูดก็คือศูนย์กับหกนะครับมีตัวเจาะก็มีศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ เก้า หกนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หกแล้วก็สอง ศูนย์ สอง หกนะครับแล้วก็ตัวกันมีแปด หนึ่ง แปด สองแล้วก็ <coughs> เก้า หนึ่ง เก้า สองนะครับตัวกัน ก็ ธรรมดาครับมีเข้ามีหลุดยังไงไงก็ อ่า เอาไปพิจารณานะครับ <laughs> เอาไปเปรียบเทียบกับของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับ <coughs> เพื่อเป็นแนวทางที่ดีของท่านครับ อ่าถ้ายังไงก็เดี๋ยว อ่าบ่ายนี้เรามาลุ้นกัน นะครับแล้วก็จะไปต่อด้วย ฮานอย <laughs> ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับอืมสวัสดีครับ